สะสมมานานยังคะเนี่ย
นานแล้ว
นานแล้ว ชอบมาก
ก็คนเพชรอะ
อ๋อ
แล้วชิ้นแรกไหนจ๊ะชิ้นแรก
ใช่ไหม อะ
ชิ้นแรก อ่า
ชิ้นแรก
นั่นเรื่องอะไรอ่ะจ๊ะ
ตอนเป็นทหาร
เราเป็นทหาร
ถ้าเรื่องแรกเรื่องแรก
อืม
เรื่องแรก
ชาติอะไร
ชาติเสือ
อืม
อันนี้เราอยู่ที่เพชรบุรีนะคะ คุณลุงเขาแบบเป็นแฟนพันธ์แท้มิตรชัยบัญชามากๆมีแบบ
ยอดเลย มีประวัติเพชรบุรีหมดเลยอะ
ทุกสิ่งอย่าง
โอ้
อันนี้
โอ้
อันนี้ภาพเก่าของเมืองเพชร
เออ
อันนี้ เอ่อสมัยก่อนกับปัจจุบัน
ปัจจุบันใช่ไหม
เงิน
อืม
กินมะม่วงแล้ว
แต่ว่าผมก็ไป
ครับ
ขอเข้ามาอีกทีนึงเพราะว่า
อืม
เกิดไม่ทัน
อืม
แต่ว่าก็ดีครับขยันหาแล้วหาเจอด้วย
เพราะว่าเจ้าของภาพตอนเนี้ย ตายไปแล้ว
อืม
บางรุ่นแล้วแต่รูปสะพานใหญ่นี่ของร้านเพชรบุรี ตรงสะพานใหญ่ครับ
อืม
เข้ามาดูข้างในได้ครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ ยากจ้ะ
เอาเลยเต็มที่เลย
ชมบ้านคุณลุง
อย่าไปซน โอ้เยอะเลยอ่ะ อืม เยอะมาก โหนี่เป็นแฟนตัวจริงเลยเนี่ย
คุณลุงคะ คุณลุงช่วยไปยืนตรงนู้นได้ไหมคะอยากถ่ายคุณลุงอะ <laughs> เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านตรงนี้ตรงนี้ ฮะ สวัสดีค่ะ อ่า หนึ่งสอง คุณลุงมองกล้องยิ้มหน่อยค่ะคุณลุงยิ้มหน่อยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
คุณลุงชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเล็กครับ
คุณลุงเล็ก
ลุงเล็กค่ะ
ใช่คุณลุงเล็กเป็นแฟนพันธ์แท้ของมิตร ชัยบัญชา
แต่โปสเตอร์ยังมีนะมันไม่มีที่ติด
อ๋อมีอีก
อืม
แต่ไม่มีที่เก็บ โห
อันนี้เป็นประวัติประวัติโดยย่อ
ต้องขยายบ้านแล้วลุง
อ่ามีประวัติด้วย
อืม
โอ้โห
นี่ลุงลุง
ไม่ธรรมดา
ลุงตัวจริง
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา มีประวัติด้วยนะ ก็หมดเลย อันนี้เป็นชิ้นแรก เป็นชิ้นแรก